ครูครับสมมุติว่าถ้าผมจะลงทุนใน NASDAQ ร้อยเนาะระหว่างผมไปซื้อ คิว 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 เอ็ม โดยตรง หรือซื้อผ่านกองทุนไทยแบบ เค ยู เอส เอ็กซ์ เอ็น ดี คิว A วงเล็บ A ดีครับ อะไรดีกว่ากัน ประเด็นที่ หนึ่ง การซื้อที่ตลาดหุ้นสหรัฐ มันจะมีเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน เวลาที่คุณจะไปซื้อหุ้นสหรัฐไปซื้อ ETF สหรัฐเนี่ยมันใช้เงินบาทซื้อไม่ได้ ต้องแปลงเป็นดอลลาร์สหรัฐก่อน แล้วคุณก็เอาเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะคะไปซื้อ ถ้าคุณซื้อตอนบาทแข็ง การซื้อผ่านกระดานตลาดหุ้นสหรัฐคุณจะได้เปรียบ ในขณะที่กองทุนไทยเอาแบบกองทุนที่มีการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนเนาะ เวลาที่มันแปลงค่าเงินนะคะ มันมีการทำ forward exchange เอาไว้เอาง่ายๆคือมันล็อกค่าเงินเอาไว้ คุณก็จะไม่ต้องรับความสวิงของค่าเงินนะ ดังนั้นเนี่ยนะคะคุณก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของคุณไม่ต้องมาทนแบบรับความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน ประเด็นที่ สอง คือเรื่องของภาษี การที่คุณไปซื้อที่กระดานตลาดหุ้นสหรัฐอ่ะปันผลเขาก็จะหักภาษีหักณที่จ่ายคุณไว้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์จ่ายให้กับสรรพากรอเมริกา เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการไปลงทุนในกระดานตลาดหุ้นสหรัฐแล้วแล้วคุณนำเงินกลับเข้ามาในเมืองไทยเนาะสรรพากรไทยก็บอกว่าเอามาอีกนะกำไรนะรวมถึงเงินปันผลที่คุณได้รับทั้งหมดนะคะ เอามาคิดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาให้กับเราด้วยนะถ้าคุณเป็นนักลงทุนรายย่อยรายเล็กรายน้อยการที่คุณไม่มีฐานภาษีในประเทศไทยแล้วกำไรคุณเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะคะบางทีเนี่ยการที่คุณไปลงทุนโดยตรงนะคะที่กระดานตลาดหุ้นสหรัฐ มันก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนเนี่ยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะกว่าการลงทุนผ่านกองทุนไทย กองทุนไทยเนี่ยนะคะพอข้อดีของมันก็คือ ถ้าคุณซื้อ NASDAQ ร้อยผ่านกองทุนไทยอ่ะทุกคนถ้าถ้ามันมีปันผลนะ คุณก็จะโดนหักไว้ สิบเปอร์เซ็นต์อ่าขอคืนได้นะปันผลเนี่ยนะคะเพราะว่ามันถูกเก็บจากสรรพากรไทย กับอีกประเด็นนึงก็คือส่วนต่างราคานะคะของกองทุนไทยจะไม่เสียภาษี อันนี้เป็นประเด็นสำคัญมากที่ทำให้กองทุนไทยได้เปรียบนะคะในขณะที่กองทุนไทยเนี่ยมันก็จะมีข้อเสียเปรียบตรงที่มันมีค่าธรรมเนียมในการบริหารจัดการรายปีนั่นแหละแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของสภาพคล่องในการซื้อขาย คิว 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 เอ็ม เนี่ยนะคะโหสภาพคล่องในการซื้อขายมันเยอะมากนะเพราะว่ามันอยู่ที่กระดานตลาดหุ้นสหรัฐ แล้วก็ราคาในการซื้อขายก็จะเป็นราคาแบบเรียลไทม์ในขณะที่กองทุนไทยเวลาที่คุณจะซื้อซื้อขายขายเนี่ยนะคะมันจะไม่ได้ราคาที่คุณเห็นนะราคาของ เอ็น เอ วี ของกองทุนไทยเนี่ยคือราคาเมื่อวานอะถ้าคุณจะซื้อกองทุนไทยเนี่ยนะคะคุณต้องส่งคำสั่งไปก่อนนะคะแล้วคุณก็รอให้กองทุนนั้นเนี่ยนะคะปิดนะว่าปิดราคาณสิ้นวันก่อน แล้วคุณถึงจะได้ราคาณสิ้นวันณ เอ็น เอ วี ของอีกวันหนึ่งเนาะคือมันไม่ได้ซื้อขายกันที่ราคาเรียลไทม์แต่มันซื้อขายกันที่ net asset value นะมูลค่าทางบัญชีสุทธินะคะของกองทุนต่อหน่วยนะคุณไปเลือกเอาเองนะมันไม่ได้มีคำตอบตายตัวนะคะว่าเอ้ยนะทุกคนควรซื้อผ่านกองทุนไทยไม่ใช่นะมันมีเรื่องของภาษีที่เป็นฐานภาษีของคุณอยู่แล้ว มันมีเรื่องของขนาดเงินทุนของคุณว่าขนาดของเงินทุนของคุณอ่ะมันใหญ่หรือมันเล็ก ถ้าขนาดเงินทุนของคุณมันใหญ่อ่ะนะคะแล้วคุณไปซื้อขายกันบนกระดานตลาดหุ้นสหรัฐอ่ะแล้วคุณมีกำไรสักสิบล้านอ่ะแล้วคุณมาโดนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะคุณโดน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์คุณก็เรียบร้อยแล้วนะดังนั้นมันก็ต้องไปเลือกกันเอาเองว่าคนแบบเรานะเหมาะที่จะซื้อที่กระดานตลาดหุ้นสหรัฐเนาะหรือไม่มีเวลาครูนะผมครูว่าการซื้อผ่านกองทุนไทยมันก็ไม่ได้แย่นะยิ่งกองทุนดัชนีด้วยแบบนี้ธรรมเนียมมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกนะคะ